เจ้าบ่าวที่มาคัดเลือกในวันนี้ ช่วย present หน่อยว่าแต่ละคนเอาอะไรมาขอลูกสาวฉันบ้าง
เริ่มจากผมก่อนละกัน ผมเสี่ยชัชวาลอ่าวไทยเจริญ มีเงินสดมาเป็นค่าน้ำหอมให้เจ้าสาวครับ
ดี
โธ่ พวกคนรวยส่วนใหญ่มันชอบเจ้าชู้ ผมมะเดี่ยวสีอันดามันรุ่งเรือง มีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาให้คุณหนูขับเล่นครับ
ดีมาก และคนสุดท้ายล่ะ
ผมจิรายุชัยหนูเกต มีข้าวเหนียวไก่ย่างมาให้เจ้าสาวครับ
ฮะ อะไรนะ ไก่ย่าง
ครับ
เฮ้ย
โอ้ จนแล้วไม่เจียม ยังมีหน้าเอาไก่ย่างมาขอเจ้าสาวอีก
วันหลังแกก็เอาส้มตำมาด้วยสิ จะได้ครบเซต
เอาละเอาละเดี๋ยวฉันให้เจ้าสาวมาเลือกเองดีกว่าว่าเขาจะเลือกอะไร
แล้วเจ้าสาวอยู่ไหนล่ะครับคุณพ่อ
ฉันอยู่นี่ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะทุกคน
นี่เธอพิการเหรอเนี่ย โถ่เอ้ย เสียเวลาจริงๆ พ่อก็ตาบอด ลูกก็พิการ ใครจะแต่งก็แต่งเถอะ ฉันไม่ยอมให้ใช้นามสกุลฉันหรอก
คุณ
ปล่อย พิการแล้วไม่เจียมอีก
ตอนนี้ตัวเลือกเจ้าบ่าวเหลืออยู่สองคน ระหว่างรถหรูและข้าวเหนียวไก่ หนูจะเลือกใครลูก
หนูอยากนั่งรถหรูค่ะคุณพ่อ
ได้สิลูก
วายวายไม่มีใครอยากกินข้าวเหนียวไก่
โทษนะคะ
ครับที่รัก
พอดีฉันหิว ฉันอยากกินข้าวเหนียวไก่ด้วยค่ะ
ได้ครับ
อะไรกัน แบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณเลือกสองคนนะสิครับ
เออ คุณพ่อคะ
เอาอย่างนี้ ทั้งสองคนแบ่งกันดูแลคนหนึ่งดูแลหนูอีกคนหนึ่งดูแลพ่อแล้วเราค่อยมาตัดสินใจว่าใครจะเป็นเจ้าบ่าว
ผมขอเลือกก่อน ถ้าเลือกใหญ่นี่ เราก็จะลำบากไหนจะเข็นเข้าห้องน้ำเข็นไปนู่นไปนี่ แต่ถ้าเลือกตะแก่ตาบอด เราก็จะมีโอกาสขโมยทอง <laughs> ผมเลือกคุณพ่อครับ
ผม ยินดีที่จะดูแลคุณไปตลอดชีวิตของผมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาครับมาครับ นั่งครับคุณพ่อ
ขอบใจ
เออคุณพ่อครับ
หืม
คุณพ่อชอบสะสมทองเหรอครับ
เปล่าหรอก พอดีฉันมีหุ้นส่วนกับร้านทอง
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าทองมันหายไปสัก หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้น คุณพ่อจะรู้ไหมครับ
รู้สิ ก็ฉันนับไว้หมดแล้วนี่
อ๋อถ้างั้นไม่หายแล้วครับ
นี่ พาฉันไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
ได้ครับคุณพ่อ ไปครับไปครับ ผมไม่ไปส่งข้างในนะครับคุณพ่อ เสร็จแล้วเรียกนะครับ หวานหมู
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ เออ ทำไมคุณถึงเอาข้าวเหนียวไก่ย่างมาขอฉันล่ะ ไม่กลัวฉันโกรธเหรอ
ไม่กลัวหรอกครับ ก็ผมรู้ว่าคุณชอบทาน ผมเห็นคุณทานที่โรงอาหารบ่อย
คุณรู้จักฉันด้วยเหรอ
ๆ รู้จักสิครับ เราเรียนมหาลัยเดียวกัน แล้วเราก็เคยเจอกันแล้ว คุณอาจจำไม่ได้
ที่มหาลัยของเรานะคะ ก็จะมีหลายคณะมากเลยค่ะ แต่คณะที่ออมอยู่คือคณะมนุษยศาสตร์นะคะ สาขาที่เป็นสาขาเด่นก็คือสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ ใครที่อยากเข้าคณะนี้แล้วมาเป็นนิสิตร่วมกับออมก็เชิญได้นะคะ
คนอะไร น่ารักจัง
เดี๋ยวออมจะพาไปดูที่คณะนะคะ ตามออมมาเลยค่ะ อ่ะ นาย
ขอบคุณครับ
อะ
ขอบคุณครับ
นายอยู่คณะอะไรเหรอ
ศิลปกรรมครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เช่นกันครับ
ให้เราไปส่งที่คณะไหม
ไม่เป็นไรครับพอดีผมนัดเพื่อนไว้
โอเค งั้นฉันไปก่อนนะ
ครับ
ไปแล้วนะ นายนี่เองอะฉันจำได้แล้ว
เออ แล้วทำไมขาคุณถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ
ฉันขอยังไม่บอกได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ครับผมไม่ได้ซีเรียส
เออ ตอนนี้ฉันหิวน้ำ คุณไปเอาน้ำให้ฉันทานหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ทำไรอ่ะ
เฮ้ยเบาๆเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน ทำมืออย่างนี้ไว้ พอใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
เฮ้ยฉันไม่เอาหรอก
เฮ้ยเรื่องมากจังเพิ่มให้ก็ได้ เอาเอาเอาแบมือ
ไม่ ยังไงฉันก็ไม่เอา ต่อให้ฉันยากจนขนาดไหน ฉันก็จะไม่ขโมยของใครแม้แต่สลึงเดียว
เฮ้ย เรื่องของแกแกคิดว่าชาตินี้แกจะมีปัญญาหาทองได้ขนาดนี้ไหม งั้นเจ้าสาวแกเอาไปส่วนทองนี่เป็นของฉัน
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
โอ๊ยถอยไป
จะเอาทองฉันไปไหน
วาง ไม่งั้นออกไปพร้อมตำรวจแน่
ครับ เอ๊ะ ท่านไม่ได้ตาบอดเหรอเนี่ย
ใครบอกว่าฉันตาบอด ฉันแค่แสบตา ก็เลยใส่แว่นกันแดด
นี่ คุณไม่ได้พิการเหรอ
ใครบอกว่าฉันพิการ ฉันก็แค่ข้อเท้าเคล็ดก็เลยอยากนั่งรถเข็น วางทองของฉันลง
ได้ครับได้ครับ
เอาออกให้หมดด้วย
ครับ
กุญแจรถหรูของนายเอากลับไปด้วยนะ ฉันไม่ต้องการ
มันของปลอมครับผมก็ไม่เอาเหมือนกันผมนั่งวินมา ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ไปหาเจ้าบ่าวหนูสิลูก
คุณพ่ออะ
ไปสิ
คุณออม แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ
จำไว้นะคะ คนที่ดีไม่ใช่คนที่ให้เราได้ทุกอย่าง แต่เป็นคนที่เข้าใจ ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นต่างหากนะคะ
โอ๊ยนี่อะไรของคุณเนี่ยคุณเป็นใครนี่คุณมากอดผมทำไมเนี่ยนี่ปล่อยผมนะผมบอกให้ปล่อยผมไง
เนื้อทองแกทำอะไรของแกน่ะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะเนื้อทองจำผิดคิดว่าคุณเป็นเพื่อนเนื้อทอง เพื่อนเนื้อทองก็แต่งงานเหมือนกันนะคะเลยสับสนนิดหน่อย
จริงครับอย่าถือโทษโกรธเพื่อนผมเลยนะครับ
อ้าวไอ้เนื้อทองมากันแล้วเหรอ
อ้าวลูกหมู
ทำไมเพิ่งมากันล่ะงานเลิกหมดแล้ว
อ๋อพอดีฉันกับไอซ์ติดธุระก็เลยมาไม่ทัน
ไม่เป็นไรเนาะลูกหมู sorry นะ
ไม่เป็นไร นี่ปีเตอร์สามีฉันนะปีเตอร์คะนี่ไอซ์ค่ะเนื้อทองเพื่อน
อ๋อครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เสียดายจังที่พวกเธอเพิ่งมาฉันกับสามีต้องรีบไปแล้ว พอดีมีนัดกับครอบครัว ฉันอยากคุยกับพวกเธอจริงๆคิดถึง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลูกหมูเราค่อยนัดเจอกันตอนว่างๆก็ได้
เออก็ดีนะวันไหนดีล่ะ
งั้นเอาเป็นช่วงเดือนหน้าไหมช่วงนั้นฉันว่างพอดี
โอเคตามนั้น
ไว้เจอกันนะ
ลูกหมูเราไปกันเถอะ
โอเคค่ะไปแล้วนะ
ไว้เจอกันนะ
เฮ้ย อิจฉาลูกหมูมันเนาะเห็นว่าได้สามีรวย ฉันเลยอยากเป็นมันจริงๆ
ฉันก็อยากเป็นฉันไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าสาวบ้านนอกซื่อบื้ออย่างยายลูกหมูจะได้สามีเป็นหนุ่มหล่อสุดรวย
เอาเหอะยิ่งพูดก็ยิ่งอิจฉาฉันว่าเราสองคนไปหาของมาประดับบารมีกันดีกว่าไหม เพื่อเพิ่มความภูมิฐานแล้วจะได้มีวาสนาได้สามีรวยบ้าง
ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้รวยไม่แพ้ยายลูกหมูด้วยอุ๊ยเราไปเช่ารถหรูกันเลยไหม กระเป๋าแบรนด์เนมด้วยคนละใบ perfect
โอเคดีล
ลูกหมู ผมว่าเพื่อนคุณดูไม่จริงใจเลยนะ ดูไม่น่าคบยังไงไม่รู้
อย่าคิดแบบนั้นสิคะคุณ นั่นเพื่อนลูกหมูนะคะ
โอเคครับ ผมขอโทษนะที่อคติ
ฮายลูกหมู
พวกเรามาแล้วจ้า ลูกหมู คุณปีเตอร์ มาถึงกันนานแล้วเหรอคะ
แล้วมากันยังไงครับเนี่ย
อ๋อ พวกเราขับรถส่วนตัวมานะครับ
ฮะ อย่าบอกนะว่ารถเก่าๆที่เหมือนเต่าล้านปีที่จอดอยู่ข้างหน้า มันเป็นของคุณน่ะ
ใช่ เป็นของปีเตอร์ ทำไมเหรอไอซ์
เออ ไม่คิดจะซื้อใหม่หน่อยเหรอคะคุณปีเตอร์ อย่างคุณปีเตอร์ แต่งตัวมาดแมน หุ่นอย่างกับดาราสุดโก้ แต่ยังจะมาขับรถโหลๆ เก่าๆแบบนั้นน่ะหรอคะ
นั่นน่ะสิครับ ขนาดพวกเรายังขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย
จะขับรถอะไร ขับแบบไหน มันก็ถึงที่หมายเหมือนกันหมดนั่นแหละครับ
จริงพวกเธอ รอให้มันพังก่อนแล้วค่อยซื้อใหม่ มามาพวกเธอนั่งก่อน
นี่เธอสั่งไวน์กับอาหารไปหรือยังลูกหมู
สั่งแล้ว
แล้วเธอสั่งไวน์ขวดละเท่าไหร่ไปหรอ
คนละสองหมื่นครับ
ฮะ สองหมื่น แค่สองหมื่นมันจะไปได้รสชาติอะไร ทำไมไม่สั่งแพงๆล่ะคะ
ใช่ครับ สั่งขวดละแสนสองแสนเนี้ยไม่ได้หรอครับ
มันแพงเกินไปครับ อันที่พวกเราสั่งมาก็โอเคแล้ว รสชาติคล้ายๆกัน
โอเคครับ ขายก็ขาย
ลูกหมู เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมา
ได้ค่ะ ตามสบายนะคะ
ครับ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะลูกหมู เธอไม่คิดจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมบ้างหรอ
อ๋อ ฉันเป็นคนไม่ค่อยระวังการใช้ของน่ะ ถ้าซื้อแบรนด์เนมมา ฉันกลัวจะใช้ไม่คุ้ม
แบบนี้ก็มีด้วย เค็ม เค็มมากลูกหมู งกเกิน เงินเธอหาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่หรอ สะใภ้คนรวยอย่างเธอจะมาห่วงเรื่องคุ้มไม่คุ้มทำไมจ๊ะ
นี่ดูอย่างพวกฉันสิ ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมใบละตั้งห้าแสนเป็นไงลดแหม
ก็สวยนะ สวยดี
แค่เนี้ย ชมแค่เนี้ย
เธอไม่รู้สึกอะไรมากกว่านั้นเลยเหรอ
เออ ก็เก๋ดี สวยสวย
ลูกหมู ฉันถามเธอจริงๆเถอะ เธอแต่งงานกับคนรวยไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเธอกับแฟนเธอเนี่ยถึงใช้ชีวิตธรรมดาจังอะ ไม่เห็นจะใช้ของแบรนด์เนมหรือกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบเลย สามีเธอรวยเก๊ปะเนี่ย
จริงๆสามีฉันเขาก็ไม่ได้รวยอะไรหรอก แค่พอมีพอกินน่ะ
อ่ะหรอ แล้วทำไมเพื่อนเขาถึงพูดกันหนาหูล่ะว่าเธอตกถังข้าวสาร
จริง ฉันไม่น่าหลงเชื่อพวกนั้นเลย ก็คิดว่าจะมีเพื่อนได้ดีซะอีก
ทำไมล่ะ ถ้าพวกฉันไม่ได้รวยจริงๆ หรือไม่มีเงิน พวกเธอก็จะไม่คบฉันหรอ พวกเธอเลือกคบเพื่อนที่ฐานะเงินทองหรือไง
เอ้าลูกหมูพูดแบบนี้ก็สวยสิ พวกฉันแนะนำแต่สิ่งดีๆที่จะทำให้ชีวิตเธอมีแต่คนอิจฉาอยู่นะ
ฉันไม่ได้ต้องการให้ใครมาอิจฉาหรอก ฉันแค่ต้องการใช้ชีวิตให้มีความสุข แบบที่ไม่ต้องแข่งหรือไปอวดกับใคร
เอ๊ะ นี่เธอว่าพวกฉันอวดรวยเหรอ
แต่จะว่าไปที่พวกฉันอวดร่ำอวดรวยพวกฉันก็ไม่ได้ผิดนะ เพราะพวกฉันรวยจริงไม่เหมือนเธอกับสามีที่สร้างแต่เรื่องโกหก
ไปกันใหญ่แล้วไอ้เนื้อทอง ฉันไม่ได้จะว่าพวกเธอ ฉันแค่อยากจะบอกพวกเธอว่า ชีวิตมันไม่แน่นอน เราไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมายเพื่อไปอวดใคร ใช้ชีวิตบนความพอประมาณ จำเป็นแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น ใช้ ให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดี และควรมีสำรองไว้ใช้ในอนาคตด้วย
โอ๊ย ลูกหมู เลิกพร่ำเพ้อพรรณนาสักทีได้ปะ สมัยนี้เขามีเงินในอนาคตไว้ให้กด ไม่ได้มีไว้ให้เก็บ
ฉันเบื่อที่จะคุยกับเธอแล้วรู้ไหมไอ้เราก็นึกว่าจะรวยพึ่งพาได้แต่ที่ไหนได้มันก็คนธรรมดานี่แหละวะ
ไอ้ ฉันว่าเรากลับกันเลยดีไหม ฉันไม่อยากเสียเวลากับยายลูกหมูละ
ก็ดีเหมือนกัน
ไอ้เนื้อทอง
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าลูกหมู
เออ คือว่าสองคนนี้เขาจะขอกลับก่อนนะคะ
อ๋อ ไม่อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนเลยครับ
ไม่อะฉันไม่นั่งอยู่ให้เมื่อยก้นหรอก พวกฉันจะไปหาอาหารดีๆ แพงๆกิน อย่างพวกอาหารฝรั่งเศสจานละสองแสน
ต้องขอโทษทีนะที่คนรวยๆอย่างพวกฉันเนี่ยกินอาหารถูกๆอย่างพวกเธอไม่ได้ อ๋อลูกหมูต่อไปนี้เนี่ยถ้ามีใครมาถามเธอว่าเป็นเพื่อนของพวกฉันหรือเปล่าเธอต้องตอบว่าไม่ได้เป็นนะ เพราะพวกฉันขอตัดขาดจากเธอวันนี้เลย
ทำไมล่ะไอซ์เราก็เป็นเพื่อนกันมาตัดขาดกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไปแล้วนะลูกหมู โชคดี
ทำไมพวกเธอสองคนถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ
เอาหน่าคุณไม่เป็นไร คนเรามันจะไม่เห็นคุณค่าของเงิน ถ้าตัวเองไม่เดือดร้อน เดี๋ยวพวกเขาก็รู้เองว่าเวลาไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว มันรู้สึกยังไง
ค่ะ คุณ
มื้อนี้เราต้องประหยัดหน่อยนะไอซ์ วันนี้เราเก็บขวดได้ไม่เยอะเลย
อืม เดี๋ยวเราลองไปขอเศษกระดาษเศษลังจากคนอื่นดูก็ได้ เฮ้ย บ้านนั้นมี เราไปลองขอเขาดูกัน
ไปสิ
ไป
ไอ้ เนื้อทอง
ลูกหมู
เธอจริงๆด้วยอ่ะ นี่บ้านเธอเหรอ
ใช่ บ้านฉันเอง
โห ไม่เจอกันสองปี มีเจ้าตัวน้อยแล้วเหรอเนี่ย แถมชีวิตยังดูสุขสบาย แล้วก็มีความสุขมากอีก
ใช่ นี่ลูกฉันเอง แล้วทำไมพวกเธอถึง
ที่พวกเราเป็นแบบนี้ มันเป็นผลจากการกระทำของพวกเราเองแหละลูกหมู พวกเราใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย กดนู่นกู้นี่ จนทำให้พวกเราหมดตัว
แต่ตอนนี้พวกเรารู้คุณค่าของเงินแล้วนะ พวกเราเลยมาเก็บเศษลังขาย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ทำให้พวกเราอยู่รอด
พวกคุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ผมดีใจนะ ที่พวกคุณคิดได้ ลูกหมู
เนื้อทอง ไอ้ ตอนนี้ฉันกับสามีกำลังจะเปิดธุรกิจใหม่ ไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยอยากจะจ้างพวกเธอมาช่วยงาน พวกเธอสนใจไหม
สนใจ สนใจสิ
เธอพูดจริงเหรอลูกหมู พวกฉันเคยทำไม่ดีกับเธอนะ
อดีตผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป พวกเธอกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่พวกเธอสามารถปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตัวเองในปัจจุบันได้นะเพื่อน
ขอบคุณมากนะลูกหมู ขอบคุณมากนะเพื่อน
พวกฉันสองคนจะไม่ลืมบุญคุณของเธอ พวกเราขอบคุณมากจริงๆนะลูกหมู
อืม ไม่เป็นไร
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก